ที่ด้วยหลักการใหญ่ของกลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัยเราเนี่ยประเด็นสำคัญคือการที่เราจะโฟกัสไปที่ตัวทรัพยาการมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ฟาร์มโชคชัยมองโดยตลอดเนี่ยก็คือว่าถึงแม้บัญชีจะดีแคลร์การจ่ายเงินเดือนให้กับพนักง,งานเงินโบนัสก็ดีหรือสวัสดิการต่างๆเป็นค่าใช้จ่ายก็ตามแต่ผมอยากจะใช้หลักการตรงนี้เนี่ยคอนเวิร์สกลับไปเป็นว่าทุกครั้งที่เรามีการจ่ายอะไรให้พนักง,งานเนี่ยเราถือว่าเป็นอินเวสเมนต์คือลงทุนหรืออินเวสในตัวคนคนนั้นเพื่อให้เขาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่ามีการพัฒนามากยิ่งขึ้นถ้าเรามองในมิติหรือมุม ที่แตกต่างกว่าที่คนอื่นเขามองตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นคุณค่าของมนุษย์มากขึ้นเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราใช้คำว่าลงทุนไปกับในตัวของพนักงานของเราหรือคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานในองค์กรของเราเนี่ยเราถือว่าเป็นการลงทุนในตัวเขาเพราะฉะนั้นทันทีที่คนเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขามีคุณค่าเขาเป็นสินทรัพย์ของบริษัทหรือเขาเป็นสินทรัพย์ขององค์กรเขาก็จะมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาปฏิบัติหรือสิ่งที่เขากระทา ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสําคัญมากหลักสูตรหลักการอะไรต่างๆที่เราจะจัดในเชิงสัมมนาที่จะทําให้พนักง,งานมีความรู้สึกรักและศรัทธาต่อองค์กรเนี่ยมันจะไม่ได้ผลถ้าวัฒนธรรมองค์กรเราไม่ทีตคนหรือไม่ทีตพนักง,งานเป็นสินทรัพย์ของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันคือจุดเริ่มต้นของหลักการใหญ่ๆของ ของการพัฒนาคนในองค์กรเราเพราะเรามองเห็นถึงคุณค่าของมนุษย์ว่าเขาเป็นสินทรัพย์ที่เราจะต้องปกปักรักษาหมั่นพัฒนานะครับทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขามีคุณค่าในสิ่งที่เขาได้รับมอบหมายและมูลค่าตรงนั้นคือสิ่งที่ตอบแทนบริษัทกันมาคือความจงรักภักดีความศรัทธาที่เขามีต่อองค์กรของเราคื ถ้านในประสบการณ์ผมเนี่ยปัญหาใหญ่จริงๆมันไม่ค่อยมีเพราะว่าถ้าเราเป็นผู้บังคับบัญชาหรือเราเป็นนายหรือเราเป็นผู้นําที่พยายามจะเอาใจใส่แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบว่าเราพยายามจะฟังเราพยายามจะปฏิปต่อเหตุการณ์ต่างๆและทําให้เขาให้คนในองค์กรของเรามีความรู้สึกว่าทุกปัญหาของเขาหรือทุกความขัดแย้งที่เขาอาจจะมีในองค์กรนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่แก้ไขได้มนุษย์มันก็จะไม่เก็บเอาสิ่งพวกนี้มานเป็นแรงกดดันแล้วก็ตั้งแง่มุมระหว่างเขากับองค์กรหรือเขากับเพื่อนร่วมงานหรือเขากับผู้บริหารเพราะคือคือมนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาที่รู้ดีรู้ชอบรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราทีทีมนุษย์เป็น เป็น KPI เางเดียวหรือเป็น performance index ที่เขาเมื่อเขาทำแค่นี้เราต้องให้เขาแค่นี้ถ้าเขาทำน้อยเราตัดเขามนุษย์ก็จะวางตัวเป็นอย่างที่บอกเป,เป็นเป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งที่เขา demand incentive ตลอดเวลาแต่ถ้าเรา treat เขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เขามีความรู้สึกว่าเขามี emotion เขามีความรู้สึกรัด treat เขาบนความรู้สึกที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเออเขามีคุณค่าเขามีความสุขอยู่ในองค์กรนี้ ปัญหาที่เราบอกว่าเป็นปัญหาเยอะๆเนี่ยมันก็จะน้อยเองน้อยลงโดยปริยายมันผมผมคิดว่าอันนี้มันเป็นลอจิกที่ผมใช้มาโดยตลอดนะครับ